วันนี้เรามารู้จักกับ National Power Supply หรือ NPS บริษัทที่ผลิตไฟฟ้าจากชีวมวลเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้ว NPS ใหญ่ขนาดไหน ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง NPS ประกอบ สาม ธุรกิจหลักแบ่งออกเป็น หนึ่ง ธุรกิจไฟฟ้าและไอน้ำ สอง ธุรกิจน้ำเพื่ออุตสาหกรรม สาม ธุรกิจผลิตเอทานอล ทีนี้เรามาดูผลประกอบการของ NPS ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านบาท กำไร หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหก ล้านบาท กำไร หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท รายได้เติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรเติบโต สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หากเรามาดูที่อัตรากำไรขั้นต้นเมื่อเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน จะเห็นได้ว่า NPS มีอัตรากำไรขั้นต้นที่สูง หลายบริษัทกำลังได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้ว NPS ได้รับผลกระทบอะไรบ้าง NPS ได้รับผลกระทบเล็กน้อยจากลูกค้ากลุ่มยานยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าลดลงในช่วงนี้ แต่ส่วนนี้คิดเป็นเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการขายไฟฟ้าทั้งหมด ความต้องการใช้ไฟฟ้าของ NPS ส่วนหนึ่งยังมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ลูกค้าตัวอย่างก็คือ เอช จี เอส ที หรือ Western Digital Group ที่ผลิตฮาร์ดดิสก์อันดับหนึ่งของโลก เบอร์ลี่ยุคเกอร์เซลล็อก โรงงานผลิตกระดาษ โตชิบ้าเซมิคอนดักเตอร์ โรงงานผลิตชิป เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า NPS มีลูกค้าที่แข็งแกร่ง ในขณะที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ปรับราคารับซื้อเป็นแบบใหม่ที่เรียกว่า เอฟ ไอ ที ซึ่งจะทำให้โรงงานไฟฟ้าของ NPS ขายไฟฟ้าได้ราคาสูงขึ้น จากเรื่องทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าโรงไฟฟ้าเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพียงเล็กน้อย ซึ่ง NPS ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจนี้เช่นกัน